ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮาจะมาเฮ็ดงานสวนหย่อมของเฮา
ตามกะเยิมเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดงาน ค่อยๆ เฮ็ดไป เฮ็ดเร่งหลายก็บ่ได้ เมื่อย เป็นวิ่งซั่นตั๊วเพิ่นบัดนี้ วิ่งสวอยซั่นตั๊ว เพราะว่าอันเทื่อมันสิได้เป็นหย่อมได้เฮานี่ โอ้ย บ่แม่นธรรมดา หม่องนี่ก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิค่อยๆ เฮ็ดไปคือว่าล่ะ เพราะว่าต้องค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเรื่อยๆ คันว่าซั่นมันก็บ่ได้ มันอันเร่งหลายบ่ได้
เอาต้นแก้วมังกรออกมาแล้วเด้บัดนี้เพิ่น เอาออกมาแล้วก็มีแต่ลำใหญ่ๆ งามๆ
ลำใหญ่แต่เสียดายเนาะ แต่เอาไปปลูกเนาะ เอาไปปลูกหลังบ้านเท่านั้นแหล้ว หลังบ้านก็ปลูกพอแล้วเนาะ ต้นไม้ก็พร้อมสิขึ้นมาแล้วล่ะว่า แล้วทางนั้นเห็นบ่ แล้วเบิดแล้วล่ะ ทางนั้นพร้อมที่สิขึ้นมาแล้ว มีแต่สิเอาต้นใหญ่ขึ้นมาใส่ทางนี้เสร็จแล้วก็จะเลื่อนอันสั้นวางต้นไม้มาทางนี้ แล้วก็จะเอาอีกสามสี่อันขึ้นมาละวางต่อกันเรียงกันมาจั่งซี้ มันก็จะมีบริเวณทางด้านหน้ากว้างจักหน่อยหนึ่ง ไคอยู่ดอกค่ะ ตรงนั้น มันจะกว้างขึ้น เฮ็ดให้เวลาเราขยับขยายต้นไม้มันจะทำได้คล่องโตขึ้น แผนกซ่อมบำรุง <laughs> แผนกเฮ็ดปุ๋ยต้นไม้ว่าเถาะไปค่ะ เอาปุ๋ยต้นไม้แล้วก็ใกล้ แล้วก็สิเบิดแล้วล่ะ ก็แล้วแล้ว พอแล้วแล้วเฮาก็จั่งสิรื้อตรงนั้นออก
แต่ว่าก็ไคอยู่ดอกว่ามื้อนี้น่ะแดดมันบ่ฮ้อนแหม ลงมาเฮ็ดอยู่ข้างล่าง ก็คงจะสืบเนื่องมาจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว แดดก็เลยบ่แฮงปานใด ก็เลยพอเฮ็ดงานได้ ก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่แถวหน้าบ้าน
กระโดนต้นนี้แซ่บแซ่บ บ่ฝาดบ่ขม
ถ้าผู้ใดบ่เชื่อ มา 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 มาลองเอาไปกินลองเบิ่ง แล้วจะติดใจ เอ้ย บ่เอาเขาลงว่าเถาะไป เสียดายหลายว่าเถาะไปนี่
นี่ก็คือบริเวณที่เฮาสิมาเฮ็ดต่อไป น้ำฝนนี่ค่ะ น้ำฝนอ่างตรงนี้ ตะกี้ก็เลี้ยงหอย แต่ว่าหอยบ่เหลือแล้วล่ะ ไปหมดแล้ว บัดนี้เฮาก็จะมาเอาตรงนี้ออก พุ้นนะคะ เป็นป่า ต้องรื้อตรงนี้ออกซะก่อน เฮาก็จั่งสิเอาออกได้ ตรงนี้ แต่ว่ามันก็ฮ่มดีอยู่ดอก เอาไปเฮ็ดฮ่มตรงนี้ก็จะเอากระถาง เอาอันถังน้ำ เพื่อว่าจะวางโต๊ะไว้ข้างล่างได้ มันจะเป็นฮ่มพักผ่อนหย่อนใจได้ตรงนี้ ก็ออกมาทางแถวนี้แหละนี่ นี่ ออกมาตรงนี้ บริเวณก็มีอยู่หน่อยเดียวนี่แหละ ที่จะเฮ็ดเป็นสวนหย่อม เอาตรงนี้ออก เสาซุมนี้ออกให้เบิดนี่ มันก็จะเป็นไปในลักษณะนี้ค่ะ สวนหย่อมเขาก็จะเป็นไปทางนี้แหละค่ะ ยาวตรงไปจั่งซั่นล่ะค่ะ ตรงนี้จะเหลือต้นไม้อยู่สองต้น สามต้น สี่ต้น ต้นผักกะเดา แล้วก็ต้นดอกพุด แล้วก็ต้นอิหยังก็ลูกท้อ แล้วก็ต้นมะกรูด